คอกบรรทุกนะครับ เป็นคอกแป๊บ อย่างหนาแน่นเลยทีเดียวนะครับ อย่างหนานะครับ อย่างหนาบอกเลยว่า สุดเลยสุดคุ้มเลย กล้องถอยนะครับ ตัวนี้มูลค่า 4,600 บาทนะครับ อันนี้คือจัดให้ลูกค้าเลยนะครับ อันนี้คือกล้องถอยนะครับ ของแท้นะครับ ของแท้โตโยต้านะครับ มูลค่า 4,600 บาทนะครับ ใครสนใจก็สั่งติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ เป็นเพลาลอยนะครับ เพลาเดิมเอาไม่อยู่นะครับ เพลาเดิมเอาไม่อยู่ ถ้าเกิดบรรทุกหนักเนี่ยนะครับ ไม่รอดแน่นะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นเพลาลอยนะครับ ก็เลยจัดเพลาลอย กระทะบรรทุกให้กับลูกค้าสวยๆเลยนะครับ บ๊ายบาย
สปอร์ตสปอร์ตสปอร์ต แล้วมาใหม่
ครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีครับ แฟนๆวัสพลเราเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาปล่อยรถนะครับ Smart Cab Entry นะครับ ซึ่งในรุ่นนี้นะครับ ก็มีติดตั้งเพลาลอย ชุดเพลาลอยนะครับ แล้วก็ชุดคอกนะครับ คอกหลังคานะครับ แล้วก็ ติดตั้ง กล้องบันทึกภาพหน้าหลัง แล้วก็กล้องถอยนะครับ อันนี้คือจัดเต็มเลยนะครับ แล้วก็มีแอร์ lumbar ด้วยนะครับ เบาะด้านหลังครับ เพื่อสุขภาพ นะครับ วันนี้นะครับ ลูกค้าจะมารับรถ เดี๋ยวจะรีวิวนะครับ ให้ฟังด้วยนะครับ ว่าลูกค้ารู้สึกไงนะครับ เมื่อเราแต่งรถนะครับ ตามที่ลูกค้าต้องการ คือรุ่นนี้นะครับ ลูกค้า อยากได้ช่วงล่าง 5 ตันนะครับ ไปขน ทุเรียนนะครับ เพราะว่าลูกค้าผม เป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ ส่งทุเรียนก็เป็นเขาเรียกว่ารายได้หนึ่งนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่ มหาศาลเลยทีเดียวนะครับ ผมก็อยากทำด้วยอยู่นะ โอเค ก็นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวทีละจุดให้ชมให้ดูแล้วกันเนาะ โอเค ไป เดี๋ยวพาไปชมกันเลยนะครับ อันดับแรกก็จะเป็นคอกนะครับ คอกบรรทุกนะครับ เป็นคอกแป๊บ อย่างหนาแน่นเลยทีเดียวนะครับ อย่างหนานะครับ อย่างหนาบอกเลยว่า สุดเลยสุดคุ้มเลย บรรจุได้เหลือๆนะครับอันนี้คือ ลูกค้า เดินทางไปกับแฟนทุกวันนะครับแล้วก็ อาจจะมี เขาเรียกว่าสุนัขนะครับตัวเล็กๆนะครับ เพื่อนรู้ใจไปด้วยนะครับก็เลยเลือกเป็น Smart Cab ตอนแรกว่าจะเอาตอนเดียวนะครับ ตอนเดียวอาจจะนั่งหรืออาจจะวางของได้ไม่เยอะนะครับก็เลยเลือกเป็น Smart Cab ใส่กันชนท้ายให้ด้วยนะครับแล้วก็ กล้องนะครับ กล้องถอยนะครับ ตัวนี้มูลค่า 4,600 บาทนะครับอันนี้คือจัดให้ลูกค้าเลยนะครับ ในส่วนของ ช่วงล่างนะครับ ในส่วนของช่วงล่าง แน่นอนครับ เป็นเพลาลอยนะครับ เพลาเดิมเอาไม่อยู่นะครับเพลาเดิมเอาไม่อยู่ถ้าเกิดบรรทุกหนักเนี่ยนะครับ ไม่รอดแน่นะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นเพลาลอยนะครับ ก็เลยจัดเพลาลอย กระทะบรรทุกให้กับลูกค้าสวยๆเลยนะครับ บอกเลยว่า หนักแค่ไหนก็เอาอยู่นะครับ เดี๋ยวพาก้มดูนะครับ ช่วงล่างด้านหลัง แน่นอนครับ ช่วงล่างด้านหลังเอาอยู่ครับ ดูแหนบเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6แหนบ6ชิ้นนะครับ สุดเลยนะครับแล้วก็ โชคอัพบรรทุกนะครับ4ตัวนะครับ ส่วนเพลาเดิมนะครับส่วนเพลาเดิมก็ ลูกค้านะครับก็เก็บคืน ส่วนล้อหน้าเดิมนะครับล้อหน้าเดิม สีเทาครับ ผมว่าดูแลง่ายนะสีเทานะครับ แล้วก็ เจอฝุ่นเจอรอยขูดขีดก็แทบมองไม่เห็นนะครับ แทบมองไม่เห็น เดี๋ยวพาชมรอบคันเลยนะครับ ช่วงล่าง5ตันครับเหลือๆ ส่วนล้อเดิมนะครับ ส่วนล้อเดิมก็เอาไว้เปลี่ยนกับ2ล้อหน้านะครับ เอาไว้เปลี่ยนกับ2ล้อหน้า ด้านท้ายครับ ตัวเกาะด้านท้ายก็จะมีอยู่3จุดนะครับ เดี๋ยวพาชมด้านในครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิด แคปด้วยนะครับ ด้านใน ก็มีติดฟิล์มนะครับ ติดฟิล์ม เซรามิกไฮคูลรอบคันนะครับ60รอบคัน แล้วก็ เบาะนะครับ ก็มีการเพิ่มแอร์ lumbar นะครับ เบาะเพื่อสุขภาพเวลาลูกค้าเดินทางไกลครับ จะได้คลายเมื่อยนะครับ แล้วก็กล้องบันทึกภาพครับหน้าหลังครับ อันนี้กล้องบันทึกหน้ารถนะครับทำงานนะครับ ส่วนเครื่องเล่นครับรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ ช่องเสียบ USB ก็จะอยู่ด้านข้างนะครับ ใช้งานง่ายครับ หน้าจอทัชสกรีนครับสัมผัส เครื่องเล่นหน้าจอ 8 นิ้วนะครับ อันนี้ใช้แฟลช มันอาจจะมัวๆนิดนึงนะครับ แอร์ก็ manual ครับ สิ่งที่ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ ที่ติดตั้งเพิ่มเติมให้ลูกค้าก็จะเป็นไฟตัดหมอกหน้า อันนี้คือไฟตัดหมอกหน้าของแท้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไว้ก่อน เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้านะครับ กระจกมองหลังตัดแสงธรรมดานะครับ ตัดแสงธรรมดา กล่องเก็บแว่นตาแล้วก็ไฟในเก๋งครับเป็นฮาโลเจนนะครับ รวมถึงผู้โดยสารด้วย นะครับเป็นฮาโลเจน แล้วก็บังแดดหน้าครับมีกระจกนะฝั่งผู้โดยสารฝั่งคนขับไม่มีครับ เดี๋ยวพาไปดู แคป กันอีกนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบาะแคปนะครับ อันนี้เป็นเบาะแคป ส่วนตัวนี้เป็นกล่องแอร์ lumbar นะครับ กล่องแอร์ lumbar แล้วก็กล่อง กล้องถอยนะครับ กล้องถอยก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นเบ้าเดิมนะครับ อันนี้เป็นเบ้าเดิมนะครับ เบ้าเดิม โอเค เป็นเบ้าสีดำธรรมดา เบ้าที่มีกล้องถอยครับก็จะเป็นโครเมียมเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าเกียร์ถอยนะครับให้ดูนะครับ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ กล้องมองหลังก็จะขึ้นโชว์ที่หน้าจอนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดแฟลชกัน นะครับ โอเคก็จะขึ้นโชว์หน้าจอแบบนี้อันนี้คือกล้องถอยนะครับของแท้นะครับของแท้โตโยต้านะครับ มูลค่า 4,600 บาทนะครับ ใครสนใจก็สั่งติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวพาไปชมไฟตัดหมอกกันนิดนึงนะครับ เราติดตั้งไฟตัดหมอกของแท้นะครับให้กับลูกค้า โอเค ไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับไฟตัดหมอก LED นะครับ ตัวนี้มูลค่า 5,650 ครับประมาณนี้ โอเคนะครับ เป็นไงบ้างครับพาชมรอบคันแล้วนะครับ สำหรับรถนะครับต่อคอกแล้วก็ช่วงล่างครับบรรทุก เป็นเพลาลอยนะครับช่วงล่างเพลาลอย ถ้าใครสนใจนะครับ คอมเมนต์นะครับเข้ามาสอบถามได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ พาชมรอบคันแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับ ชอบกันไหมนะครับสำหรับสายนะครับบรรทุกนะครับถ้าเกิดชอบก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันนะครับคลิปหน้าว่าเป็นรุ่นไหน สำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย